เมพิชญ์นาฏรีวิวชีวิตหลังแต่งงานพร้อมตอบสามีให้เงินเดือนใช้เท่าไหร่ เรียกว่าน่าอิจฉาสุดๆสำหรับเมพิชญ์นาฏที่หลังจากแต่งงานกับสามีบิ๊กอัครวัฒน์ ไปเมื่อปลายปีที่แล้วแถมแถมทั้งคู่ยังควงคู่กันไปฮันนีมูนที่ประเทศอินเดียล่าสุดสาวเม ควงแขนคุณสามีไฮโซบิ๊กเปิดใจชีวิตรักหลังแต่งงานผ่านรายการสามแซ่บ โดยบางช่วงแม่ชมพู่ได้ถามไฮโซบิ๊กว่าให้เงินเดือนภรรยาเดือนเท่าไหร่คะ โดยไฮโซบิ๊กได้บอกว่าไม่ได้ให้นะไม่ได้ให้อะไม่หรอกคือคุยกันวันหนึ่งเคยคุยกันถ้าแต่งงาน มีครอบครัวถ้าเมย์ต้องเปลี่ยนอาชีพมาเป็นอาชีพคุณแม่หรือไม่ได้ทำงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คิดว่าคงต้องช่วยค่าใช้จ่ายตรงนั้นแต่อาจจะไม่ได้ให้เป็นเงินเดือนหรือเปล่า ด้านสาวเมย์ได้บอกว่าเขาเคยถามค่ะเคยถามว่าแบบตอนที่รู้ว่าขอเราแล้วอยากรู้จริงๆอันนี้ไม่รู้จริงๆพอจะรู้ไหมว่าเพื่อนๆคนอื่นสามีเขาให้ตังค์ไหมให้กี่บาทก็ไม่รู้อ่ะ กี่บาทก็ได้เอาที่เราไหวแล้วกันสบายสบายด้วยกันจริงๆเราช่วยเหลือกันอยู่แล้ว